ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังอยากได้ลำโพงบลูทูธพกพา แต่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อรุ่นไหนดี ก็ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลย เพราะเราคัดมาให้แล้วกับ 3 ลำโพงบลูทูธพกพา ที่ยืนยันได้จากผู้ใช้งานจริงว่า 3 รุ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ 1. JBL Flip 6 Portable Speaker เป็นลำโพงไร้สายขนาดพกพาที่ใช้เทคโนโลยีการเชื่อมต่อเป็นบลูทูธ 5.1 กำลังขับอยู่ที่ 30 วัตต์ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ทนทาน สามารถใช้งานได้นานถึง 12 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ให้คุณได้สนุกและเพลิดเพลินไปกับปาร์ตี้ได้นานขึ้น สามารถกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP67 ช่วยให้คุณสามารถพกพาลำโพงไปได้ในทุกๆที่ ประสิทธิภาพเสียงเบสที่ดีขึ้นด้วยเทคโนโลยี Dual Passive Radiators ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงเบสให้มีความทุ้ม ลึกมากยิ่งขึ้น มีดอกลำโพง Woofer ที่จะมาในรูปทรงแบบ Racetrack และยังมีดอก Tweeter แยกต่างหาก เพื่อเพิ่มประสบการณ์ฟังเพลงที่มันมากยิ่งขึ้น มีโหมด Party Boost ที่สามารถเชื่อมลำโพงได้หลายตัวพร้อมกัน และเพื่อนๆยังสามารถตั้งค่าและปรับ EQ ได้ผ่านแอป JBL Portable รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 5,190 บาท มีรับประกันให้ 1 ปี 2. Tronsmart Force Max รุ่นนี้มีเทคโนโลยีการเชื่อมต่อเป็นบลูทูธ 5.0 ระบบเสียงสเตอริโอ 2.2 Channel 360 องศา และมาพร้อมกับเทคโนโลยี Sound Pulse กำลังขับอยู่ที่ 80 วัตต์ มีการออกแบบวางตำแหน่ง Tweeter 2 ด้าน และ Woofer 2 ด้าน และยังมี Passive Radiator คู่ที่ลงตัวที่มอบเสียงอันทรงพลังและมีมิติมากยิ่งขึ้น แบตเตอรี่มีความจุสูงถึง 15,000 แอมป์ ฟังเพลงได้ยาวนานถึง 13 ชั่วโมง ด้วยความดัง 50% มีไมโครโฟนในตัว รองรับการคุยสาย และสามารถสั่งการด้วยเสียง รองรับ Siri และ Google App มีมาตรฐานการกันน้ำอยู่ที่ IPX6 สามารถกันฝนและกันน้ำที่กระเด็นได้อย่างสบาย พร้อมทั้งยังสามารถเล่นเพลงได้อย่างสบายผ่านสาย aux การควบคุมเป็นการควบคุมด้วยปุ่มกดที่เข้าใจง่าย และเครื่องนี้ยังสามารถเป็น power bank ในตัวได้ด้วย แถมยังมี Tri-Bass EQ Effects ที่สามารถปรับเสียงดนตรีให้เข้ากับสไตล์ที่คุณรัก รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 3,999 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆสั่งผ่านลิงก์ใน description มีรับประกันให้ 1 ปี และถ้าเสียก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย และมากันที่ตัวสุดท้ายกับ Marshell Emberton 2 Emberton เป็นลำโพงพกพาขนาดกระทัดรัดที่ให้เสียงดังสดใส ด้วย Driver Full Range ขนาด 2 นิ้ว 2 ตัว และ Passive Radiator 2 ตัว ทำให้คุณได้ยินเสียงที่หนักแน่นอันเป็นเอกลักษณ์ของ Marshell เก็บรายละเอียดเสียงได้ครบทุกมิติ พร้อมให้คุณได้เพลิดเพลินกับเสียงดนตรีอย่างเต็มที่ และคุณจะได้รับประสบการณ์การฟังเสียงที่ไม่เหมือนใครด้วย Two Stereophonics ทำให้คุณได้ฟังเสียงแบบ 360 องศา มีเทคโนโลยีการเชื่อมต่อเป็นบลูทูธ 5.1 ลำโพงมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 0.7 กิโลกรัม มีการออกแบบมาให้แข็งแรง ทนทาน และใช้งานง่าย มีมาตรฐานการกันน้ำอยู่ที่ IPX7 ที่สามารถกันฝนและกันน้ำที่กระเด็นได้อย่างสบายหายห่วงแน่นอน รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 3,099 บาท มีรับประกันให้ถึง 3 ปี ถ้าเพื่อนๆสนใจรุ่นไหน สามารถสั่งซื้อหรือดูรีวิวและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใน description ได้เลย หรือถ้าใครเคยใช้ลำโพง 3 ตัวนี้ สามารถแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆ ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย